สวัสดีครับ เราพบกันอีกแล้วนะครับกับท็อปนะครับพงษ์เกษตรอุตรดิตถ์นะครับวันนี้นะฮะเรามีสินค้าอีกตัวหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทราบกันนะครับว่า DJI ของเรานั้นมันมีหลายรุ่นมากนะครับวันนี้นะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะของโดรนนะฮะ DJI รุ่น MG1P นะฮะวันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับกับสินค้าของเรานะครับเราอยากจะรู้ว่าข้างในตั้งแต่เปิดกล่องมามันมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของโดรนนะครับ DJI MG1P นั่นเองนะครับเดี๋ยวน้องๆสองคนนะครับช่วยพี่หน่อยน้องตุงกับน้องเนสนะครับสองคนช่วยกันเปิดกล่องให้พี่หน่อยครับ เปิดมาแล้วนะฮะมีแต่ขยะไม่ใช่นะฮะ <laughs> นี่นะฮะกันกระแทกนะครับเรามีโฟมกันกระแทกอยู่นะครับเอาออกก่อนนะเอกสารก็เอาแยกไว้ก่อนนะครับเป็นเอกสารนะฮะในส่วนของการจัดทำคู่มือนะฮะแล้วก็ขอใบอนุญาตนะฮะทางกสทช.นั่นเองนะครับนะแยกเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับนะเข้ามาเลยครับนี่นะฮะหน้าตาอันหล่อเหลานะฮะของโดรนนะฮะ DJI นะครับ MG1P นะฮะห่อมาอย่างสวยสดงดงามมีอะไรบ้างนะครับด้านล่างนี้นะนอกจากตัวแล้วนะครับก็ยังมีนี่คืออะไรรีโมทนะฮะรีโมทนะครับพันมาอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องเน็ตแกะหน่อยครับแล้วก็ <coughs> อันนี้คืออะไรบ้างอ๋ออุปกรณ์นะฮะเครื่องแท่นชาร์จสายล็อกคอนั่นเองนะฮะจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่รีโมทนะฮะก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับที่จะให้กับลูกค้าทุกท่านได้ใช้กันอย่างสะดวกแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีอีกอันนี้ฮะถ้วยตะตุ่งตวงนะฮะอันนี้ทาง DJI ของเราก็มอบให้นะครับเอาไปเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะฮะแล้วอะไรอีกอันนี้คือเป็นใบพัดที่สามารถติดตั้งบนตัวนี้นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่านะครับว่าหน้าตาอันหล่อเหลาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะยังมีในส่วนของนี่ครับไวนิลเหมือนเดิมนะฮะไวนิลแล้วก็ สติ๊กเกอร์รับฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะที่จะมอบให้กับลูกค้าทุกท่านเหมือนกันนะฮะเอาไว้รับจ้างงานเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหล่อความเท่นะฮะของโดรนนะครับรุ่น DJI MG1P นั่นเองนะครับนะมาดูกัน รีโมทก็อย่างเท่นะฮะนี่นะฮะรีโมทเท่มากนะฮะโอ้หล่อสมกับหน้าตานะครับยอด หลังจากที่เราลอกออกมานะครับนี่เริ่มเท่แล้วเริ่มเท่แล้วรุ่นนี้8ใบพัดนะครับ4หัวพ่นนะครับสามารถอัปเกรดได้นะจ๊ะเป็น6หัวพ่นนั่นเองนะครับ ค่อยๆแกะมันออกมานี่ฮะ รุ่นนี้10 ลิตร10 ลิตรนะครับแบตกับแท่นชาร์จของเรานะฮะอยู่ด้านนอกแต่ว่าเรามาดูความหล่อเขาก่อนอันนี้เป็นตัวถังนะฮะถังพ่นยาแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะฮะสวยงามมากนะไฟหน้าแล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องนะฮะที่สามารถมองเข้าไปนะฮะในจอของเรานะฮะโดยที่เราไม่ต้องชะโงกดูหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับด้านหน้าสวยงามมากนะครับยังมีอีกนะฮะเซ็นเซอร์นะครับคอยบอกเอาไว้นะฮะว่าใกล้ชนแล้วนะติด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 หล่อโคตรนะครับแล้วก็ที่แถมมาอีกนั่นคือแบตนะครับอีก4ก้อนนะฮะพร้อมกับที่ชาร์จนะฮะนี่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับเรามาดูหน้าตากันหน่อยดีกว่านะฮะเปิดขึ้นมานะฮะนี่ครับหน้าตาแบตนะครับ จะเหมือน Optimus Prime เลยก็ว่าได้นะฮะนี่เท่เท่เท่วางวางวางนะ 12,000 มิลลิแอมนั่นเองนะฮะจัดมาให้กับลูกค้าทุกท่านได้ใช้กันอย่างมันมือกันแน่นอนนะฮะในการบินในการพ่นนะฮะแล้วก็คืนทุนไวด้วยนะครับตัวนี้วิธีคืนทุนไวยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันรอบหน้าก่อนนะฮะในส่วนของการคืนทุนไวยังไงเรามีวิธีที่จะสามารถทำให้ลูกค้าของเรานะได้คืนทุนกันอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าในกล่องมันมีอะไรนี่ ที่ชาร์จแบตนะฮะอึ๊บ หน้าตายังหล่อมีสายดินด้วยนะครับสายกาวสายกาวนั่นเองชาร์จได้4ก้อนนี้ก็เป็นโดรน Bug Away นะครับรุ่น MG1P นั่นเองนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับในการอบรมแล้วก็ออกใบอนุญาตให้ด้วยนะครับเราพร้อมที่จะมอบให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับในส่วนของ DJI นะฮะแล้วก็โดรนที่มีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น DJI นะฮะหรือ Bug Away เรามีหมดนะครับที่เราจะมอบให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทำการเกษตรอย่างมีคุณภาพและปลอดสารพิษอย่างแน่นอนนะฮะในส่วนของการรีวิวนะฮะของ MG1P นะครับตอนนี้นะฮะก็จบลงในช่วงแรกนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการบินจริงอีกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับของการบินจริงเป็นอย่างไรหล่อแค่ไหนแต่ช่วงนี้นะขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับหจก.พงษ์เกษตรอุตรดิตถ์1999 จำกัดนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของสินค้าดีๆอย่างนี้นี่เองนะฮะเอามาให้เราได้ชมกันแล้วก็มาดูกันว่าอุปกรณ์มันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับนะในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับกลับมาถึงอีกช่วงหนึ่งนะฮะเมื่อกี้หลังจากที่เราไปดูการขนส่งออกมาจากกล่องเลยนะฮะตอนนี้นะครับในส่วนของ MG1P นะฮะตอนนี้ก็มาเป็นรูปเป็นร่างอย่างหล่อตรงนี้เลยนะครับอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำการ calibrate มันนะฮะให้โดรนนะครับจดจำว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับในระยะ300 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการ calibrate ทำยังไงฮะแล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะมาสาธิตให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวดูกันที่เห็นเขาบอกว่า calibrate นัก calibrate นะเนี่ยมันต้องทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า calibrate มันคืออะไร <laughs> ได้ยินน้องบอกเมื่อกี้นะฮะว่าเขาเป็นการจดจำพื้นที่นะฮะเหมือนกับว่าเขามาอยู่บ้านใหม่เขาก็ต้องดูว่าละแวกนี้เขามีอะไรนะฮะสามารถบินไปไหนตรงไหนได้ให้จดจำพื้นที่นั่นเองนะครับมันบอกให้
Horizontal calibration successful.
ใช่
Perform vertical calibration.
นะฮะฟังเรดาร์ทิ่มลงตะแคงลงไปเลย เปลี่ยนแล้ว
Compass calibrated successfully.
นะครับอันนี้ก็เป็นการ calibrate นะฮะหลังจากที่เรามันจับมันตีลังกานะฮะหมุนวนเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ นะฮะพร้อมบินพร้อมบินนะครับพร้อมบินเดี๋ยวเรามาลองดูไหมว่าจะขึ้นลงเป็นอย่างไรนะครับกับตัว MG1P นะครับมันจะเหมือนกับการเล่นเกมไหมวะเนาะแม่อ่ะเอาเลยเดี๋ยวของเรากลัวเขาจะพังใจเย็นๆดีกว่าให้ผู้เชี่ยวชาญเขาได้บังคับดีกว่านะครับเฮ้ยบัจจะบัจจะโอมจงลอยขึ้นจงลอยขึ้นโอ้โห เป็นไง เฮ้ยสปัตตต่อเป็นไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อันนี้นะครับ นี่อย่างเท่ อย่างเท่นะครับอย่างเท่ มันสุดยอดมากๆเลยนะฮะ โอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห ดูความหล่อของเขาด้วยนะฮะไม่เคยเป็นสองรองใครโอ้โหเป็นไงหมุนวนโชว์ นะโชว์สรีระนะฮะการหมุนตัวนะฮะหนึ่งรอบนะฮะฟิกแฟกลิกแลกลังกาหลัง เป็นไงเข้ามาใกล้ๆนะฮะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะโชว์สรีระหน่อยนึงนะครับ นี่นะฮะ DJI MG1P นะครับ สุดยอด นวัตกรรมนะฮะของการเกษตรเลยก็ว่าได้นะครับ
ระยะเท่าไหร่แล้วครับระยะเท่าไหร่
ระยะเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ความสูง 20 เมตรนะครับตอนนี้นะฮะบินที่ความสูง 20 เมตรนะครับ นะฮะนี่นะครับในส่วนของนะครับ DJI นะครับ MG1P นะครับที่เราอยากจะบอกว่านำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะในส่วนของสินค้าของเรานะฮะอยากจะบอกว่ามันสวยงามมากลองมาดูกันได้นะครับที่ร้านพงเกษตรอุตรดิตถ์ของเรานะครับหรือว่าน้องใหม่นะครับอ โกรเทรดดิ้งนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของพงเกษตรไบโอเทคนะครับวันนี้ฮะในส่วนการรีวิวนะครับของโดรน DJI นะครับ MG1P วันนี้นะฮะเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ